อ่ะไปนะครับ ของหวยรัฐบาลในวันที่เท่าไหร่นะวันที่1เมษายนนะครับ2564นะครับผมขออนุญาตจับเลย นะครับได้มาแล้วนะครับ สวัสดีครับผมวสินทร์อินดี้นะครับวันนี้นะครับผมกำลังจะพาไปดูเขาเรียกว่าเป็นกุมารนะครับกุมารแดงนะที่จังหวัดฉะเชิงเทราตำบลพนมสารคามนะครับตอนนี้กำลังเดินทางไปอย่างใจจดใจจ่อทำไมผมถึงจะไปวันนี้นะครับบอกตรงๆว่ามีเหตุผลนำพาจริงๆนะระหว่างที่ผมเดินทางนะผมก็ได้แวะไปซื้อประทัดมาแล้วนะครับจำนวน 5,000 นัดไปซื้อพร้อมกันกับทีมงานตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับเดี๋ยวดู ขอบมุมทางระหว่างทางเกิดความร่มรื่นมากๆนะครับแต่ว่าในใจนะครับพอเราได้ศึกษาประวัตินะได้ศึกษาประวัติแล้วโหรู้สึกแบบขนลุกมากๆนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากๆที่จะได้ไปสัมผัสสถานที่จริงนะโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ระหว่างการเดินทางเดี๋ยวผมไปถึงวัดนะครับเดี๋ยวผมจะได้ถ่ายบรรยากาศนะได้ถ่ายบรรยากาศแล้วก็ เล่าประวัติคร่าวๆเหตุการณ์ที่หลายๆคนเจอแล้วก็ตัวผมที่ได้สัมผัสแล้วได้เดินทางมาวันนี้บอกตรงๆว่าปิดร้านด่วนเลยนะครับอยากจะมาทำตามคำที่พูดนะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมไปถึงวัดเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันโอเคนะครับผม
เส้นทางนะก็เป็นเส้นทางแคบๆนะวิ่งมาก็จะมีกอไผ่นะก็ถ้ามากลางคืนก็จะรู้สึกแบบวิวๆอยู่นะครับเดี๋ยวผมขับตอนนี้ใกล้ถึงหรือยังนะครับตอนนี้เราสังเกตดูอยู่ว่า เขาบอกว่าสังเกตดูชื่อวัดนะชื่อวัดนะท่าลาดใต้ใช่ไหม นี่
ครับสวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงที่วัดอะไรนะพี่ทูล
วัดท่าลาดใต้
วัดท่าลาดใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราเอาประทัดนะครับมาจุดแก้บนไอ้แดงนะครับแต่ว่าพอมาถึงวัดนะครับเข้ามาถึงวัดก็จะมีทั้งรูปปั้นหลายๆที่นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรูปปั้นด้วยนะครับแต่ว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูสำนักของไอ้แดงก่อนนะครับนี่ไอ้แดงอยู่ฝั่งนี้นะครับเห็นไหมนะครับเดี๋ยวเราจะก่อนที่เราจะไป กราบไหว้ไอ้แดงนะครับหรือว่าขอพรไอ้แดงอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีจุดที่สำหรับขายดอกไม้ขายอะไรนะครับก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็เอาไปถวายได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุด การซื้อดอกไม้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อันนี้ดอกไม้เนาะ
ดอกไม้ก็ธูป
เวลาเราถวายเราอะไรเงี้ยต้องเอาอะไรบ้างครับ
ก็มีดอกไม้มีธูปมีเทียนแล้วก็น้ำแดง
อย่างเช่น อ๋อน้ำแดงด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ
มีอะไรกันนะเนาะ
เมื่อวานเนี่ยที่เขามาบวงสรวงมาถามว่าโอ้คนเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วก็แจกด้วย
จะจุดธูปนะครับ เนี่ยมาตามสักการะตามถึงที่เลยนะครับก็จะมาจุด นะครับจุดประทัดให้นะวันนี้ตามที่ บอกนะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ จะได้กลับมาสักการะอีกครั้งหนึ่งนะ ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะจุดประทัด นะครับจุดประทัดกัน นะ นี่เลยนะครับผมให้น้องสาวเป็นคนจุดแทนนะ ไปนะครับ นะครับเมื่อกี้เราจุดประทัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับ มาดูเลย เลขอะไรบ้างเนี่ย
975
กับ 49นะครับ49หรือ19แล้วแต่สายตาคนมองนะบางคนนะครับอาจจะมองว่าเลข9เนี่ยก็เหมือนกันกับเลข6เลข6นะครับเป็นเลขตัวเดียวกันบางคนดูเลข7เนี่ยกับเลข1เป็นเลขกันเดียวกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับอยู่ที่โชคและอยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาใบนี้กลับไปด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอีกสถานที่หนึ่งนะในวันนี้นะครับตอนนี้นะครับเรามาถึงที่
49
อุทยานพระอาจารย์ส้วนนะครับมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรานะครับที่แรกผมก็พาไปดูแล้วนะครับว่าระหว่างทางที่เดินมานี่ก็จะมีรูปปั้นที่แบบ เรียงรายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นผู้หญิงมีชื่อด้วยนะเขาบอกว่านะครับ การรูปปั้นอยู่บริเวณนี้นะเขาได้เอากระดูกนะครับกระดูกของคนตายนี่แหละนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งของรูปปั้นนะนี่นะครับให้ดูเลยนะครับให้ดูเนี่ยส่องดูรอบๆเลยพี่ดูนนะครับนี่แต่ละรูปปั้นนะครับบอกได้เลยว่าพอเดินเข้ามาผมเนี่ยขนลุกเลยนะครับขนลุกเลยรู้สึกแบบแปลกๆเลยนะครับนี่อย่างเช่นภาพนี้นะครับเป็นเศียรพญานาคนะเป็นเศียรพญานาคโผล่ขึ้นมาจากดินเลยนะ นี่โหจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับผมได้สักกราบละกราบไหว้ท่านละนะครับเขาเรียกว่าเป็นศาลนะศาลอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ เจ้าพ่อโคตวยเจ้าแม่โหตีนะโหท่านนั่งอยู่เป็นรูปปั้นเสมือนจริงขนาดเสมือนจริงมากๆเหมือนมีชีวิตด้วยนะครับท่านนั่งอยู่ตรงนี้วิธีการสักการะนะครับหรือว่ากราบไหว้ท่านคือจุดธูป5ดอกนะครับขอในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องความรักความสามัคคีอายุยืนนานนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อกี้ผมขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับพี่ทูลถ่ายไปให้ดูหน่อยนะครับว่ารูปปั้นที่เรียงรายที่ผมว่าน่ะอยู่ฝั่งไหนนะครับโอ้โหนี่นะครับ เก่าแก่จริงๆนะดูภาพดูต้นไม้ดูสีเป็นธรรมชาติได้ยินเสียงนกเสียงกานะครับ เขาบอกว่าที่นี่นะครับ เขาเรียกว่า แรงจริงๆนะครับแรงจริงๆไม่ว่าจะในเรื่องของการขอพรนะมาต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลย ดูอะไรนะครับมาดู ตำนานของวัดนี้เลยนะครับที่คนพากันมากราบไหว้ขอพรเดินตามผมมานะ จุดประสงค์ที่ผมมาวันนี้นะครับผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังก่อนทำไมผมถึงมานะครับเมื่อวานผมได้ทำการขอนะครับเขาเรียกว่าขอพรนะขอพรจากไอ้แดงนี่แหละคือผมทำธุรกิจอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็บอกว่าถ้านะครับถ้าประสบผลสำเร็จนะผมจะมากราบไหว้ถึงที่นะครับผมเลยได้เดินทางมาจนถึง อำเภอพนมสารคามนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราเลยมาที่ตำหนักนี้นะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นอุทยานของหลวงพ่อส้วนนะพระอาจารย์ส้วนนะมานะครับตอนนี้เราเข้ามาถึงที่จุดสถานที่แล้วนี่นะครับดูสถานที่เรียงรายเนี่ยป้ายแดงๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะความศรัทธาทั้งหมดมาจุดประทัดแก้บนมาจุดประทัดขอพรกันนะถ้าประสบผลสำเร็จเขาก็มาขอพรถ้าไม่ประสบผลสำเร็จเขาก็ไม่ได้มาแก้บนอย่างนี้นะครับนี่คือเศษประทัดที่เรียงรายเพื่อยืนยันว่าตรงนี้นะครับศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ โอเคนะครับศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนมาดูนี่นะครับมาถึงแล้ว เมื่อเช้านะครับผมไปจุดประทัดที่วัดนะครับที่วัดมาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นรูปปั้น ไอ้แดงจำลองนะครับที่ได้เห็นแต่ตอนนี้นะครับ นี่คือรูปปั้นแท้ๆเลยนะของไอ้แดง จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนะ นี่นะครับถ้าเล่าถึงนะครับถ้าเล่าถึงนะถ้าเล่าถึงว่าบางคนถามว่าเฮ้ยไอ้แดงเนี้ยนะครับตอนนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วถ้าเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบเนี่ยตอนนี้ไอ้แดงมีอายุประมาณราวๆ30 ปีแล้วนะประมาณ30 ปีแล้วเขาจะนำเอานะครับกระดูกหรือว่าอัฐิของเด็กที่ตายแล้วนะครับอาจจะตายเพราะว่าอุบัติเหตุหรือว่าตายตอนเด็กอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างรูปปั้นไอ้แดงนี้หรือ อีกชื่อหนึ่งคือนะครับพายเพชรนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้คนจะรู้จักกันในชื่อนี้นะครับรู้จักกันในชื่อนี้เลยนะครับ พายเพชรนะครับนี่นะครับมาดูสถานที่วันนี้ผมก็มากราบไหว้นะครับก็มาบอก สิ่งที่ขอพรเมื่อวานนะครับบอกว่าจะมาสักการะถึงที่นะครับสาธุสาธุนะครับวันนี้ก็จะมาขอพรด้วยแหละนะจะมาขอพรด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับขึ้นมานะครับกราบไหว้นะครับ มีคาถาด้วยนะครับผม จุดธูปทั้งหมด5ดอกนะครับจุดธูปทั้งหมด5ดอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รักติโรหิโอกุมาโร อิติติวาสัทธปะโท จิเจรุนิ มหาลาโภ นะโมพุทธายะ สาธุสาธุสาธุ สาธุนะครับวันนี้ผมได้มาสักการะนะครับตามที่ได้ จิตอธิษฐานขอไว้เมื่อวานนะครับแล้วก็ได้มาถึงที่เลย นะก็ขอสักการะนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิต นะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับจะได้มา ขอพรอีกนะครับขอให้มีโชคมีลาภนะ ก็ให้มีคลิปนี้นะครับขอให้คนติดตามเยอะๆขอให้โด่งดังนะครับแล้วก็คนจะได้รู้จักแล้วก็ได้มาสักการะนะครับได้มาสักการะไอ้แดง นะถึงที่นะครับสาธุสาธุนะครับ นะครับตอนนี้เราจุดธูปนะครับขอพรเป็นไม่ใช่จุดธูปขอพรสักการะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่นะครับก็มีประวัติเล่าขานกันมาหลายที่หลายๆคนนะครับเขาบอกว่ามีความเฮี้ยนมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะว่านี่นะครับสังเกตดูของเล่นเรียงรายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแต่ก่อนนะครับมีลูกของคนก่อสร้างนี่แหละนะท่านเขาได้เข้ามาเล่นในนี้แล้วก็ได้มาเผือนะครับจับเอาของเล่นของไอ้แดงเนี่ยไปเล่นนะโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวพอไปถึงบ้านนะครับก็ โดนไอ้แดงเนี่ยไปก่อกวนนะครับจนนอนไม่หลับเลยนะครับจนนอนไม่ได้ก็ได้เอามาคืนมีหลายตำนานนะครับมีหลายตำนานการกล่าวขานนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภนะครับเฮียในเรื่องของโชคลาภขอพรนะบางคนถูกหวยมา6งวด7งวดซ้อนกันแล้วนะครับก็ได้มาทำการแก้บนนะผมมาวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายแค่มาสักการะตามที่พูดนะครับก็ถ้ามีโชคมีลาภขึ้นมาตามที่ได้ขอไว้ก็จะดีนะครับผมขอโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะไอ้แดงนะครับจะได้ซื้อปืนนะครับซื้อปืนใหญ่ๆมีแสงด้วยแสงเลเซอร์ด้วยเอามาให้นะครับอ่ะโอเคนะครับผม มาครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับขอเลขมงคลนะครับกับไอ้แดงนะสาธุสาธุนะครับขอให้สื่อผ่านด้วยนะครับโดยการล้วงนี่ ไหแดงนะครับไหแดงเนี่ยจะมีตัวเลขนะครับเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ผมขอนี้นะครับขอเป็น ของงวดต่อไปนะของหวยรัฐบาลในวันที่เท่าไหร่นะวันที่1เมษายนนะครับ2564นะครับผมขออนุญาตจับเลยนะ นะครับได้มาแล้วนะครับ เลข0ครับ เลข0นะครับ ผมจับได้ตัวนี้ อันนี้คือเลข5นะครับ05นะ05นะครับ นี่นะเห็นเลข5เรียบร้อยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ4นะครับ054นะครับผมขอจับ2ครั้งนะครับ054นะต่อไปผมขอจับเลข1นะครับ เลขอะไรเนี่ย เลข2นะครับ1 2อีกตัวหนึ่งนะครับ125นะครับอ่ะโอเคนะครับขอให้มีโชคลาภนะครับสาธุสาธุสาธุ
แล้วให้ยาคูเพิ่นอันนั้นอยู่บ่
ตรงนี้เขาเรียกว่าอุทยานนะครับ
ใช่นะ
ทำไมถึงเรียกว่าอุทยาน
ก็เมื่อก่อนเป็นสำนักสงฆ์ของอาจารย์ต้วนท่านมาอยู่ที่นี่
ครับ
ท่านมาจากออกมาจากวัดท่าละใต้แล้วท่านก็มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นที่ส่วนตัวของท่าน
ครับ
เป็นที่ปู่ท่านแล้วท่านก็มาปั้นหุ่น ก็ เป็นสำนักสงฆ์อาจารย์ต้วน ทีนี้
ท่านเป็นคนปั้นเองเหรอครับหรือว่าให้ช่างอ๋อให้ช่าง
มีช่างปั้น แต่ท่านจะเป็นคนลงอักขระเสกคาถาอาคม
อ๋อครับครับ
เข้าไปแล้วก็ ก็ตอนหลังนี่ ที่เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวนี่ก็เลยตั้งเป็นอุทยานหุ่นปั้น นะ
ครับ
ตั้งชื่อเป็นอุทยานหุ่นปั้นแต่เป็นส่วนหนึ่งของวัดท่าละใต้ เป็นที่ของวัดท่าละใต้
อืม ครับผมมีวัตถุมงคลด้วยเหรอครับ
ใช่มีของอาจารย์ส้วนแล้วก็มีกุมารแดง ที่
อ๋อ
ปลุกเสกเมื่อวานนี้
ครับครับที่ปลุกเสก
รุ่นที่สองอันนี้รุ่นแรก รุ่นที่สองเมื่อวานคนเยอะ เมื่อวานคนเยอะมากทั้งสองทั้งที่วัดทั้งที่นี่เลย
ครับอันนี้คือ
เป็นพระนิกุที่อาจารย์ต้วนท่านใส่ไว้ในฐานพระเป็นเหรียญของท่านพ.ศ.
อ๋อ
2520
ครับ
ท่านใส่ไว้ ท่านไม่ได้บอกว่าท่านใส่ไว้แต่พอดีอาตมาย้ายฐานพระ ตอนปรับภูมิทัศน์ในวัดก็เจอโดยบังเอิญเมื่อปีทำแบบนี้
พระอาจารย์ส้วนท่านเก่งในด้านไหนครับ
ท่านเก่งในด้านอยู่ยงคงกระพันแล้วก็เมตตา
อยู่ ครับ
เหรียญของท่านก็คือ แคล้วคลาด ปาลัดขิกก็คือเมตตา
อืม
ปาลัดขิกของท่านก็เมื่อก่อนให้ประภัสราไปเสียบมวยผมประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์เมื่อปี 2530 ประภัสราชุตานุพงศ์กบ
ใครนะครับ ประภัสรา
ประภัสราชุตานุพงศ์ ตอนนี้แต่งงานกับพรเทพเตชะไพบูลย์
อ๋อ ครับ
เมื่อก่อนก็ประกวดมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี 2530 ก็มาหาอาจารย์ต้วนอาจารย์ต้วนก็ให้ปลัดขิกไป
ครับผม
ก็ประกวดชนะได้ที่หนึ่ง ก็เอามาโชว์เป็นเวทีเลยเมื่อก่อนนี้ ปี 2530 มาโชว์
อืม
ว่าได้ปลัดขิกจากอาจารย์ต้วนไป แล้วตอนนี้ไม่เห็นท่านไปที่วัดเลย อ๋อ แล้วเอามาแล้วท่าน สุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการงานการเวลารวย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  แต่ว่า